เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลที่น่ารักทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางที่น่ารักทุกๆคนเช่นกันนะคะวันนี้เราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะจะเป็นการลบเศษส่วน การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเมื่อคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการลบนะคะแต่ก่อนที่เราจะกันนะคะท่องไปแล้วก็ท่องกลับด้วยนักเรียนปลายทางด้วยนะคะพร้อมนะคะหนึ่ง สอง สามค่ะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้าหกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่
เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบ
เป็นเจ็ดสิบ
เจ็ดเก้า
สาม
เจ็ดแปด ห้า
สิบหก
เจ็ดเจ็ด สิบเก้าเจ็ดหก
สี่สอง
เจ็ดห้า สามสิบห้าเจ็ดสี่
ยี่สิบแปด
เจ็ดสาม
ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดห้า
สามสิบห้า
เจ็ดเจ็ด
สี่สิบเก้า
เจ็ดสาม
ยี่สิบ
เจ็ดสี่
ยี่สิบแปด
เจ็ดเก้า
หกสิบสาม
อ่าเก่งมากใครยังไม่คล่องนักเรียนกลับไปนะคะฝึกทบทวนการท่องสูตรคูณเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์และก็มีประโยชน์กับเรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้เช่นกันนะคะเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ ก็คือการลบ เศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะวัตถุประสงค์นะคะในการเรียนรู้นะคะก็เพื่ออะไรเอ่ยเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถนะคะลบเศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเราจะทำยังไง กันเลยได้ไหมเศษอยู่ด้านบนส่วนอยู่ด้านล่างเอาเศษบวกกันเลยไม่ได้เพราะว่าตัวส่วนของเราเป็นยังไงไม่เท่ากันต้องทำให้ยังไงก่อน เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันในที่นี้คุณครูเน้นย้ำให้เรียนทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยใช้การ คูณแต่จริงๆแล้วการทำตัวส่วนให้เท่ากันอ่ะบางครั้งอาจจะใช้การหารได้แต่ต้องขึ้นอยู่ที่ปัจจัยตัวเศษและตัวส่วนด้วยนะคะอ่ะทีนี้แต่ถ้าการคูณเนี่ยได้แน่นอน อ่ะทีนี้การลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันก่อนเดี๋ยวเราทบทวนการลบเศษส่วนที่ตัวส่วนเท่ากันทำยังไงนะ อ่ะมาดูตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งเศษสิบห้าส่วนแปด ลบด้วย เศษเก้าส่วนแปดอ่า เท่ากับสี่เหลี่ยมคุณครูถามว่า นักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไร นักเรียนหาคำตอบได้อย่างไร ในกรณีนี้คือเศษสิบห้าส่วนแปดลบด้วยเศษเก้าส่วนแปดนักเรียนจะหาคำตอบได้อย่างไรหาคำตอบได้ยังไงลูก เศษส่วนสิบลบด้วยเศษห้าส่วนเก้านะคะต่อไป นะคะหน้าต่อไปหน้าที่สิบเจ็ดนะคะข้อที่สามคือเศษแปดคูณสองลูกเออลบ ลบเมื่อกี้นี้เอาเจ็ดคูณอะไร เอายี่สิบคูณอะไรได้ หกสิบ อ่ายี่สิบคูณสามหนูก็ได้เศษเจ็ด ส่วนยี่สิบแบบฝึกหัดที่หนึ่งจุด เจ็ดนะคะ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากไว้นะคะการลบเศษส่วนนะคะที่ตัวส่วนไม่เท่ากันไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ บ๊ายบาย